นี่เป็นคู่
สารคามใส่เสื้อสีแสดค่ะ
รอบแปดทีมสุดท้ายสีเหลืองราชภัฏโคราช
สีเหลืองนี่จากราชภัฏโคราช โคราชพี่น้อง ลูกหลานบ้านเฮา โอ้ยสารคามคือมีแต่กระเทยอ้อยต้อยแท้ อีหัวหล่นๆก็เป็นกระเทยบ่สู เป็นคือกันบ่ลูกมึงบวชบ่ อุ้ยพากระเทย เบอร์เจ็ดนะคะฝั่งนี้นะคะเป็นอะไรลูกเป็นผู้ชายเหรอลูก เบอร์เจ็ดจากนครราชสีมานะคะมีน้องเขาแอบชอบอยู่นะคะ control ดิฉันค่ะ ด้านหลังนะคะลูก เฮ้ย มหาสารคามแบ็คพิงสองต่อหนึ่ง นครราชสีมาลูกนี้ตีเบาๆเป็นคะแนนนะคะ ในส่วนของราชภัฏโคราช สองต่อสอง อะไรก็เกิดขึ้นได้คุณแม่ขาเสิร์ฟไม่ข้ามตาข่ายค่ะ สามต่อสอง พี่น้องให้เกียรติติดตามรับชมค่ะชิดขอบสนามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะ กีฬาวอลเลย์บอล ประชาชนโกรกลึกครับครั้งที่หนึ่งค่ะประชาชนชายนะคะนี่เอาสิ เอาสิคะโอ้ยผู้ชายจะไหนขึ้นมาผมล็อกจอกขึ้นยังสันคะ ดิฉันละเมอย หลายค่ะกับพี่ดอกขาบ่มีตัวผู้ตัวแม่แต่นั้นมันแพ้ค่ะพวกกระเทยดีค่ะ เอา หมายเลขสิบเจ็ดจากมหาสารคามพยายามประคองบอลค่ะ อีหลากระเทยจินตลา ราชภัฏโคราชเสิร์ฟ เสิร์ฟสวยลองสวยตีสวยค่ะ ตีดีได้แต้ม สี่ต่อสี่ กะหรี่ผ้า มหาสารคามเสิร์ฟมาว่ายังไงโคราชตี โอ้โหโดนแล้วนะคะ บอลออกไปแล้วค่ะ แต่ต้องซูนบายออกไปด้านหลังไปเป็นที่เรียบร้อย นครราชสีมาเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ผ่านค่ะ พี่น้องให้กำลังแห้งเสียแห้งใจพี่น้องขา ผู้ใดเสียจากทีมสารคามขอเสียงเลยเร็ว โอ้ยมามาหน่อยเถอะเนาะ ผู้ใดเสีย ทีมจากราชภัฏโคราชขอเสียงเลยค่ะ มีแต่กระเทยเนาะเสียกันเองเนาะ เว้ย ไปกันไปต่อเนื่องค่ะเจ็ดต่อห้า มาดามเฮงจากนครราชสีมาเสิร์ฟ ราชภัฏโคราช เสิร์ฟสวยค่ะมหาสารคามสารคามตี เอาละค่ะสารคามตีดีได้แต้ม สำหรับความสนุกสนานค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะ ให้พวกเข้ามาเจอกันขออนุญาตค่ะบอลเข้าสนามนะคะ อย่าโยนเข้ามานะลูกเด้อเบิ้งดีๆเบิ้งดีๆดู เว้ยเฮ้ย นครราชสีมา เสิร์ฟไม่ผ่านนะคะ พี่น้องรับชมรับเชียร์ค่ะคุณแม่ค่ะกำลังแรงเชียร์แรงใจคือสิ่งที่สำคัญในการแข่งขันกีฬาโกรกลึกครับครั้งที่หนึ่งประเภทประชาชนชาย ชนะเลิศหนึ่งหมื่นบาทค่ะพร้อมถ้วยเกียรติยศ พี่น้องรับชมรับเชียร์เอาไปละ เนียนเอาสิ มหาสารคามตีโดยอีหมายเลขสามค่ะ อีกระเทยนาปลาดุก ตีดีได้แต้มหมายเลขสามลูกหมายเลขสาม โคราชเบาๆมหาสารคามตีบอลแก้มาโคราชโคราช โดนตะข่ายด้วยหมายเลขเก้าค่ะอีหลาครับแพงอีหลานาปลาดุกค่ะ เป็นกระเทยเป็นได้เพราะใจสูงนะคะ <laughs> ว้ายนี่เอาสิ นครราชสีมาแก้บอลมาได้สารคามสารคาม ตีออกไปค่ะ เอาละค่ะ โดนตะข่ายโดยคู่เล่นจากราชภัฏโคราช เป็นของสารคาม อีหลาหมายเลขสิบสามจากสารคามเสิร์ฟ เสิร์ฟสวยนะคะรองสวยราชภัฏโคราชไปด้านหลัง ผู้เล่นของราชภัฏโคราชบอกว่าเสียงชัดเลยค่ะ ดิฉันหูตึงค่ะดิฉันขอไม่เป็นพยานนะคะ เว้ย ยังไม่ผ่านค่ะ มหาสารคามแบ็คพิงไปที่สิบเอ็ดต่อสิบ โอ้ย เอาสิเอาสินี่กระเทยลุมลุกคุกข้าน เอาสิเอาสิสารคามเอาสิเอาสิ เอาสิคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะเวลานอกค่ะ จากนครราชสีมาเพลงมาค่ะลูก เพชร
อัพค่ะแม่
ปาปิก้าปาปิก้าปาปิก้า
แม่บิวไว้ขนาดนี้
ปาปิก้าปาปิก้า อันนี้อันนี้หนูก็เป็นใช่ไหมคะเป็นใช่ไหมลูก เอา คือเป็นบ่คือครับแต่บาดอีภาคนี่ เป็นโลดบ่ลูกบ่เออเป็นโลด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มลีโอโซดาซ่า ได้อยู่บ่ ทั้งไก่เลยเด้อทั้งนั่นเด้อทั้งไก่เด้อทั้งโกดหินเด้อ เสียดายได้เมียมานำมือหนีโอ้ยท่านสันสีได้ส้นแก้วครับตอนนี้อยู่เอาที่รถกับ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับบรรยากาศของความสนุกสนานความเป็นกันเองบรรยากาศของความม่วนซื่นในเกมการแข่งขันค่ะกีฬาโกรกลึกครับครั้งที่หนึ่งวอลเลย์บอลชาย อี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  อุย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 ไอไอไอจา พี่น้องขาเอาละค่ะราชภัฏโคราชเสื้อสีเหลืองเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ผ่านนะคะ เป็นในส่วนของ แบ็คพริง มหาสารคามสิบเจ็ดต่อสิบสอง พี่น้องติดตามรับชมค่ะ แรงใจคือสิ่งสำคัญ เป็นของมหาสารคาม เดินทางมาไกลค่ะพี่น้องขาเกือบสี่ร้อยกิโลสำหรับมหาสารคาม ราชภัฏโคราชตีมหาสารคามสารคามตี ตีโดนผู้เล่นของราชภัฏโคราชออกไปค่ะ ตอนนี้เป็นตัวผู้เล่นนะคะหมายเลขสิบเจ็ดค่ะหมายเลขเจ็ดออก เปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วค่ะ ใครจะเป็นใครลูกนี้มหาสารคามโอ้โหราชค่ะ โคราชปีนี้ได้แต้มไปที่สิบสามต่อสิบเก้า ปลื้มใจค่ะสำหรับคุณผู้ชมผู้เชียร์นะคะพี่น้องมารับชมรับเชียร์ค่ะให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ นะคะให้กำลังแห้งเอ๋อแห้งใจมหาสารคามค่อยๆโคราชแก้บอลไปมหาสารคามกีฬามาที่โคราชโคราชต้องแก้บอลไปเช่นเดียวกันมหาสารคามสารคาม เอาสิ หมายเลขสิบสี่จากมหาสารคามค่ะ หุ่นละไม้ค่ายก็บักสมจิตจงจอหอค่ะ บ่คือกระเทยคือนักมวยนี่อีภาคนี่ค่ะ แต่ก็เป็นกระเทยให้อภัยหล่อนนะคะ เป็นในส่วนของมหาสารคามเช่นเคย ขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ให้เราได้มาเจอกันค่ะนะคะ ให้เฮ้าได้มาพ่อกันพบพ่อกันที่ไอ้มองหลายบอล หลายพื้นที่ค่ะกรอกลึกครับโอเพ่นครั้งที่หนึ่งอัพที่ ก้นขี้ทางค่ะคุณแม่ค่ะ อันนี้บอกเขาว่าไปติดถ้ำนั่งนอนนั่น หมูป่าบอก วอนเจ้าแม่นางนอน ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า โคราช มาหาไปโคราชลูกนี้ตีโอ้โห เอาละค่ะ ไปต่อเนื่องค่ะคุณแม่ค่ะ มหาสารคามเสิร์ฟ scoreboard ไปที่ ยี่สิบสาม สิบสี่ นี่เอาสิมหาสารคามลูกนี้ว่าไงตีโคราชโคราชสิบห้าตี มหาสารคามอีดาผมยาวเอาอีผมตอบ เนียนอีหัวโปก โคราชตี อีหัวโปกเอาอีผมยาวอีหัวโปก โอ้ยดิฉันรุ่นค่ะ แทบก็อยากไปเงียวด้วยค่ะเพราะว่าดิฉันเงียวเกือบสุดค่ะ <laughs> นครราชสีมาเสิร์ฟสิบห้า ยี่สิบสาม เสิร์ฟสวยว่ายังไงลูกนี้สารคามตี สารคามยัดห้องได้แก้บอลมาโคราชนครตีเอาสิ หมายเลขสิบแปดเยี่ยมจริงๆค่ะสำหรับนครราชสีมา ผู้ไส้แพ้ได้แม่นี่ผู้ไส้แพ้แมน แต่ว่าเพิ่นมากลับ อยากลุกเลยเนาะ ไปต่อเนื่องค่ะ แบ็คพิงไปที่ยี่สิบสี่ต่อสิบหกค่ะ สารคามเสิร์ฟ นครราชสีมาลูกนี้ตีอ๋อ อีหลาโตรับอิสระ โอ้ยทรงผมมึงมาคืออีจินตลาแท้ บ่เป็นแต่เด็ดพ่อสั้นสิวแล้วเขาจะเพลียแท้ สอบออกไปค่ะ ผลการแข่งขันค่ะคุณผู้ชมค่ะ